เจ้าว่ายังไงนะ ร่วนเอ๋อหายไป เจ้าค่ะคุณนาย คุณหนูใหญ่เปลี่ยนชุดเสร็จก็บอกว่าอยากจะอยู่คนเดียวสักครู่ บ่าวก็เลยห่างจากคุณหนูใหญ่ไปเจ้าค่ะ แต่ไม่คิดเลยว่าพอกลับไปคุณหนูใหญ่ก็หายไปเสียแล้ว เป็นความผิดของบ่าวเองเจ้าค่ะ สถานที่สุดท้ายที่เจ้าเห็นนางคือที่ไหน พาข้าไปเดี๋ยวนี้ ฮะ คือพี่ใหญ่ พี่น้อง เจ้าใจเย็นก่อนนะ ถ้ารู้สึกร้อนมากจริงๆ มาท่องมนต์หัวใจบริสุทธิ์กับข้าไหมอะ ตัณหาคือความว่างเปล่า ความว่างเปล่าคือตัณหา อย่าให้ใครหลุดเข้าไปในความเกลียดชังชั่วนิรันดร์ หนวกหู เอ๊ะ โอเค โอเค ข้าไม่พูดแล้ว เจ้าใจเย็นๆ ระวังอย่าให้เลือดลมไหลนะ อย่าเข้ามาสิ เสียงอะไร เจ้าอย่าจับข้า เบาๆหน่อย คุณนายเจ้าคะ ที่นั่นคือที่ที่คุณหนูใหญ่ปรากฏตัว เป็นที่สุดท้ายเจ้าค่ะ แต่เสียงที่ได้ยินตอนนี้ เหมือนจะมีเสียงของคุณชายจี้ด้วยนะเจ้าค่ะ เปล่าปากดี เจ้าพูดจาเหลวไหลอะไร เจ้าจะบอกว่าคุณหนูใหญ่ของเรากำลังทำเรื่องบัดสีบัดเถลิงกับจี้เซียวอยู่งั้นหรือ คุณนายเจ้าคะ เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว มันปิดไม่มิดแล้วเจ้าค่ะ อันที่จริงหลังจากที่คุณหนูใหญ่กลับมาสำนักครั้งนี้ คุณหนูใหญ่มีพฤติกรรมสนิทสนมกับจี้เซียวมาตลอด นางทำกับข้าเช่นนี้ทำไม นี่มันทำให้ข้าต้องอับอายนะ ข้าไม่มีบุตรสาวเช่นนาง ดี ดี ดีนัก จงหลวน เจ้างามหน้านัก ข้าก็หลงคิดว่าเจ้ามันเปลี่ยนไปแล้วเสียอีกนะ ตอนนี้ข้าจะดูให้เต็มตาว่าปีศาจในห้องนี้มันคือผู้ใดกันแน่ ว้าว คนเยอะจัง ฮะ เหตุใดทุกคนถึงได้มารวมตัวกันที่นี่เยอะแยะเช่นนี้ล่ะ กำลังแสดงละครลิงกันอยู่เหรอ เหตุใดถึงไม่ชวนข้าบ้าง เหตุใดเจ้าถึงอยู่ที่นี่ล่ะ ท่านแม่พูดได้น่าสนใจดี เหตุใดข้าถึงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ล่ะ ข้าก็แค่นึกขึ้นได้ว่าในสวนมีดอกไม้ที่เหมาะสมกับท่านแม่เป็นอย่างมาก ก็เลยไปเด็ดมา ข้าเข้าใจนางผิดนะ นางมีจิตใจกตัญญูถึงเพียงนี้ แต่ข้ากลับคิดว่านางทำชื่อเสียงเสื่อมเสีย ว่าแต่เมื่อครู่ข้าได้ยินแว่วๆว่าท่านแม่พูดว่า ไม่มีบุตรสาวเช่นข้าล่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าหากลูกสาวเช่นข้า มอบดอกไม้ให้ท่านแม่ ท่านแม่อาจจะไม่ชอบมันก็ได้ ร่วนร่วนเอ๋อ ข้าไม่ควรเลยจริงๆ จะอย่างไรร่วนเอ๋อก็เป็นลูกสาวของข้า ข้าทำเช่นนี้ได้ยังไง ฮิ พวก โอ้โชคดีนะที่ฉันตีจี้เซียวสลบไปก่อน ก็เลยมีเวลาจัดเตรียมสิ่งต่างๆ อีกนิดเดียวจริงๆ อีกนิดเดียวก็จะถูกจับได้แล้วจริงๆ ในห้องนั้นคือใคร ไอ้ยา เฮ้ย อะไรกัน เอ๊ะ องค์ชายท่านนี้คุณหนูใหญ่ของเราอยากขอเชิญท่านไปพบสักครู่ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องจี้เซียว ข้าจำได้ว่าบ่าวคนนี้คือคนที่ตอนนั้น ทาสชั่วจะวางแผนเล่นงานข้านะ ตบกันเลยตบกันเลย หน้ากากหนังคนใช้ดีจริงๆคิคิ อย่าตีองค์ชายอย่าตีนางจะสิ้นใจแล้ว แต่ว่าเอ๊ะ ฉันลืมอะไรไปหรือเปล่านะ